สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อธิพรสิมาเฮ็ด ผัดเปรี้ยวหวาน สูตรต้นฉบับเด้พี่น้อง มันส่งว่าเป็นตัวเป็นตนเจ้าของแต่พี่น้อง <coughs> อ่ะ เริ่มต้นกัน อ่าเฮ็ดเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผัดเปรี้ยวหวานแบบว่าต้นฉบับของแท้ๆอันพี่น้องเคยกินใส่กุ้งใส่ไก่ใส่เป็ดใส่นกใส่กา ใส่หมาก็ได้แต่พี่น้องมากินนะพี่น้องอย่าไปกินมาเด้ออืม นี่ตวนมัน เออหรือว่าสิเป็น ใส่เนื้อใส่ไก่ก็ว่าไปใส่อะไรอย่างหลายๆอย่างอ่ะนะ เออบักสับปะนัดบักสับปะรดใส่บักเกลือเตียดบักอย่างนั้นนะบักสูตร ไม่ <coughs> สูตรของข่อยนี่มันสูตรแบบ คืออย่างอ่ะ อ่าสูตรดั้งเดิมสูตรต้นฉบับ ปันเนื้อหา เมื่อนี้สิมา ผัดเปรี้ยวหวานแซ่บๆ <coughs> มันนี่ข่อยส่งเป็ดเจ็บๆคอแต่บ่ได้นอน เป็ดจังไดกู ส่งมาเป็นตัวของเจ้าของพี่น้องเอากระทะฮ้อนแล้วเนาะ ใส่น้ำมันลงไปพี่น้องอืม ว้าว งอนงานจะนอน อันผู้อยู่บ้านก็ใส่ ใส่ใส่เปลี่ยนให้ ซับ จ้างมาใส่รวดเนาะอืม อ่ะ นะ มาลงไปพี่น้องครับ เมื่อในผัดเปรี้ยวหวานในสูตรของแท้ต้นฉบับเนี่ยพี่น้องรับรองเลยว่า พี่น้องบ่เคยกิน อย่างแน่นอน ไม่เคยรับประทานจากที่ไหนอ่าใส่น้ำมันน้ำมันฮ้อนๆมันฮ้อนๆพี่น้องน้ำมันแต่มันเดือดก่อน นี่แหละเขาว่าคนเฮาพี่น้องเอ้ยอย่างมันกับบ่คือบาทเฮาดอกอืมอาหารการกินการอยากกินมาแล้วล่ะ พากระโดดกำแพงหรือบ้านเน่นโดดกำแพงหนีไปเที่ยวเนี่ยก็กินแล้วหมอนึงมันถึงแข็งมันถือถือเลยพี่น้อง อ่ามันนี่มาสิมาผัด <coughs> อันนี้ไอไอ เออ ก่อนรับทำมาทำอาหารนี่ก็ฟังสปอนเชื่อก่อน เมื่อท่านมีอาการไอไอเจ็บคอไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกไอจะว่าลูกกระเดือกกระด้นกระแด่นไอจะตกบันไดไอจนว่านั่งไห้น้ำตาไหลปาบปาบอืมนี่ปาบปาบพร้อมยาแก้ไอตา ขี้เกียมอืมอ่า อ่า ตาขี้เกียมหรือว่าตาจิ้งจกแอบเสา ของแท้ที่แนมบ่เห็นตุ๊กแกหรือว่าจิ้งจก ถ้าเห็นหางซอดพะบ้อพะแว่นั่นคือของเก๊หรือของปลอมโปรดระวังของแท้ โอ้แนวใดห้า <coughs> มันฮ้อนแล้วพี่น้องมันนี่ผัดเปรี้ยวหวานเด้อ ของแท้ เนี่ยผัดเปรี้ยวหวานข่อยนี่ หั่นลงไป นี่ หั่นผัดเปรี้ยวหวานครับหั่นผัดเปรี้ยวหวานนี่ อ่ะใส่ลงไป นี่ ของแท้พี่น้องต้นฉบับเลยล่ะเนี่ย นี่แบบเพิ่นว่าเนื้อหาเลยล่ะ นี่ ใส่ลงไป นี่ หั่นบักนาวลงไป อืม เป็นแนวใดเนาะเพราะว่า ค่อยๆผัดอืมผัดเปรี้ยวหวานผัดเปรี้ยวหวานมื้อนี้ผัดเปรี้ยวหวานนี่ค่อยๆผัดให้มันกรอบมันหอม มันคือว่าต้องเป็นตะของแต่เฮ้ยมื้อนี้เฮ้ย มันเป็นปุ้งปวงจะได้พวกนี้มันเป็นตึงตึงตั้งตั้งมันเป็นเงือกเงือกงักงักมันเป็นบักคึกบักคักมันคือไม่ได้ปล่อยไฟเดี๋ยวค่อยๆผัดนะ ค่อยผัดลงไป พะนะ เข้าใส่บักนาวลงไปแล้วเปรี้ยวลงไปแล้วนี่นี่คือเปรี้ยว ถ้าว่าบักนาวหวานล่ะ หรือว่าเผ็ด นี่ผัดเปรี้ยวหวานของแท้พี่น้องบ่เคยกินใส่ดอกบ่เคยเห็น เสียคอยนี่ บ่เสียคอยเจ้าจะไปเสียผู้ใดล่ะ อ่าคอยยังบ่เสียเจ้าของเว้ยอืม บ่มั่นใจนี่แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนี่เอาสักสามช้อนอ่ะสองช้อนสามช้อน นี่ อ่าผัดเปรี้ยวหวานพี่น้องครับผัดเปรี้ยวหวานนี่ค่อยๆผัดค่อยๆผัด ค่อยๆผัด นี่มันนี่เมนูแซ่บเมนูเด็ดเมนูเมนูต้นฉบับ เมนูผัดเปรี้ยวหวาน นะ อ่าน อ่า คักเป็ดตะไน อ่ะ มาเนี่ย ผัดเปรี้ยวหวานนะนี่จวดนี่ นะ สุกแล้วครับ อ่าเมนูต้นฉบับ อ่าหรือว่าของแท้ผัดเปรี้ยวหวาน มุเจ้าอย่าเถียงข่อยได้ บักเน่าสวมบ่บักเน่าเปรี้ยวบ่นี่ก็คือเปรี้ยวน้ำตาลหวานผัดเปรี้ยวหวานขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมหมากสิกัดกัน อ่าช่วงฤดูนี่อ่าแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้รับชมโอ้ยอย่าหอนใส่กระถอ อยากอายเขานะเออ อ่าเอาคลิปด่าได้พ่อพ่อกันไหมคลิปดีพวกไลค์แล้วนะพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมากดไลค์ถูกใจกดแชร์คลิปหน้าพบพ่อกันใหม่มามากินน้ำกันเด้อมานี่ผัดเปรี้ยวหวานคลิปนี้ผัดเปรี้ยวหวานไปก่อนทุกท่านมีความสุข สบายดีทุกผู้ทุกคนจ้า บ๊ายบายค่ะ <laughs>